สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้เวลากลับมาติดตามรายการรวมข่าวสุดสัปดาห์กับเทศบาลเมืองมหาสารคามกันอีกครั้งค่ะสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามเรื่องราวรอบรั้วเทศบาลเมืองมหาสารคามมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะโดยในช่วงแรกกับรวมข่าวสุดสัปดาห์ค่ะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราบ้างกับโครงการและกิจกรรมต่างๆที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดำเนินการรวมไปถึงร่วมกับภาคีเครือข่ายมีอะไรบ้างเชิญติดตามได้ในช่วงแรกกับรวมข่าวสุดสัปดาห์ค่ะ
ลงพื้นที่ติดตามโครงการวางท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักรางวี ภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมเวลา 9 นาฬิกา ที่ถนนนครสวรรค์ซอย 10 นายไมตรีพรหมดารองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายบุญเรืองแสนผุสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการวางท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักรางวี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้ได้มาตรฐาน รองรับจำนวนประชากรที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ภายในบริเวณดังกล่าวมีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีหอพักของนักศึกษา ซึ่งมีจำนวนของผู้พักอาศัยเพิ่มขึ้นตามมาเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และรองรับปริมาณน้ำฝน จึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น จากนั้นในเวลา 9:30 น.ได้ลงพื้นที่ในการติดตามการวางท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักรางวี บริเวณถนนศรีมหาสารคามซอย 1 โดยในพื้นที่ดังกล่าวเป็นการก่อสร้างท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักรางวีเพิ่มเติม เนื่องจากภายในซอยยังไม่มีท่อระบายน้ำที่รองรับน้ำเสียจากครัวเรือนของประชาชน และเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังที่อาจจะเกิดขึ้น ยามที่มีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน จัดอบรมผู้สูงอายุตามโครงการอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุประจำปี 2559 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาขาเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตร เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรทิน นาราภิรมย์ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมโครงการอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุในจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายสัตวแพทย์สมมาตร อิฐรัตน์ คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรกล่าวรายงาน สืบเนื่องจากสาขาเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้จัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้รับทราบและเข้าใจเกี่ยวกับอาหารที่เหมาะสมกับช่วงอายุ สามารถรับอาหารได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ โดยมีเมนูอาหารป้องกันโรคที่น่าสนใจ เช่น ส้มตำ เมี่ยงปลาทู ข้าวหอมนิล น้ำสมุนไพรต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับผู้สูงอายุ และเป็นการลดอาการเจ็บป่วยของผู้สูงอายุจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ โดยมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 50 คน แก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันบริเวณหน้าวัดบูรพาราม2ใต้ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 31 พฤษภาคม ที่ถนนนครสวรรค์ นายไมตรีพรหมดารองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายบุญเรืองแสนผุสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันบริเวณถนนนครสวรรค์ ช่วงหน้าวัดบูรพาราม2ใต้ ถึงแยกบายพาสทางไปจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากมีการอุดตันของท่อระบายน้ำ เพราะเศษดินและสิ่งปฏิกูลทับถม ทำให้พื้นที่ท่อระบายน้ำไหลไม่สะดวก เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเทศบาลเมืองมหาสารคามได้นำรถหน้าตักหลังขุด พร้อมเจ้าหน้าที่ออกปรับปรุงลอกท่อระบายน้ำ โดยทำการลอกล่องระบายน้ำพร้อมกำจัดวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมบริเวณดังกล่าวทำให้น้ำสามารถระบายได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามจะดำเนินการจัดวางท่อระบายน้ำเพิ่มเติม เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมขังภายในชุมชนต่อไป ประชุมแกนนำจิตอาสาแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมในเวลา 9:30 น.นายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานการประชุมแกนนำจิตอาสาคนไร้บ้านภายใต้โครงการลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพเพื่อผู้ด้อยโอกาสคนไร้บ้านและคนพิการในจังหวัดมหาสารคามโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรธี นราภิรมย์รองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย จากปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่มีความสัมพันธ์ต่อสุขภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งกลุ่มผู้ด้อยโอกาส อันเนื่องมาจากสภาพทางกายภาพของเด็ก สตรี คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส อันเนื่องมาจากสภาวะทางเศรษฐกิจ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษา หรือผู้ด้อยโอกาสในด้านอื่นๆ เช่น คนไร้บ้าน บุคคลไม่มีสัญชาติแน่ชัด บุคคลไม่มีสภาพทางกฎหมาย เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดประชุมแกนนำจิตอาสาคนไร้บ้าน เพื่อพัฒนาฐานข้อมูลคนไร้บ้านภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มแกนนำเครือข่ายคนไร้บ้าน พัฒนาฐานข้อมูลคนพิการในชุมชน สนับสนุนให้มีพื้นที่สร้างสรรค์ในชุมชน ให้คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จริง และเพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตลอดจนการช่วยเหลือฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการในชุมชนต่อไปในอนาคต ประชุมหารือการจัดตั้งโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต รองรับสังคมผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่ห้องปฏิบัติงานนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมในเวลา 10 นาฬิกานายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหารือการจัดตั้งโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต ภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปี 2559 ครั้งนี้โรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตจะเป็นศูนย์กลางสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้สูงอายุได้พบปะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการนันทนาการ ด้านศาสนาและการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ด้านการศึกษา ด้านสังคม และด้านการส่งเสริมสุขอนามัย ส่งเสริมการพัฒนาผู้สูงอายุให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม และถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับกลุ่มเครือข่ายหรือชุมชน เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต อีกทั้งยังส่งเสริมให้การจัดระบบข้อมูลผู้สูงอายุในพื้นที่เป็นระบบ โดยมีโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตเป็นศูนย์กลางฐานข้อมูลที่สำคัญ สร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ส่งเสริมการเป็นสังคมเอื้ออาทร ให้คำปรึกษาหารือ และการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้สูงอายุตามสภาพปัญหาและความเดือดร้อน ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างกำแพงกันดินคสล.พร้อมทางเดินริมคลองสมถวิล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม เวลา 15 นาฬิกาที่คลองสมทวิน นายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายไมตรีพรหมดารองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากสำนักการช่าง ได้ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างกำแพงกันดินคสล.พร้อมทางเดินริมคลองสมทวินที่บริเวณถนนสมทวินราช ตามโครงการก่อสร้างกำแพงกันดินคสล.พร้อมทางเดินริมคลองสมทวิน โดยได้ดำเนินการว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดโสพลวานิชเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ใช้งบประมาณดำเนินการจำนวน 6,280,000 บาท โดยได้เริ่มสัญญาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2558 และกำหนดสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 15 มิถุนายน 2559 รวมระยะเวลาดำเนินการ 210 วัน เพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างให้ถูกต้องเป็นไปตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองมหาสารคามในการดำเนินโครงการดังกล่าว จึงได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบความคืบหน้า ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนมากที่สุด ประชุมเตรียมพร้อมจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟปลอดเหล้าประจำปี 2559 ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมในเวลา 13:30 น.นายวัลลภ วรรณประถารองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามและสร้างความรักความสามัคคี พร้อมรณรงค์จัดงานบุญปลอดเหล้าปลอดภัย โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ร่วมกับชุมชนอุทัยทิศ 1 2 3 และ 4 และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โดยเครือข่ายองค์กรงดเหล้าร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟปลอดแอลกอฮอล์ประจำปี 2559 ขึ้น ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายนนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีโบราณของชาวอีสาน ตามตำนานผาแดงนางไอ่ บูชาพญาแถนให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของชาวชุมชน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจจัดงานดังกล่าว และการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้ ชุมชนยังได้ร่วมกันรณรงค์จัดงานบุญแบบปลอดเหล้า โดยจะให้ความร่วมมือไม่ดื่มสุรา และรณรงค์ไม่ให้ผู้ประกอบการนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปจำหน่ายภายในบริเวณงานตลอดการจัดงานในปีนี้ เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดโครงการฝึกอบรมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามและทัศนศึกษาดูงาน ประจำปี 2559 ที่ศูนย์ประชุมมารินเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมในเวลา 9 นาฬิกานายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง และ กิจกรรมทัศนศึกษาดูงานจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคายประจำปี 2559 โดยมีนายวัลลภ วรรณประเถารองนายกเทศมนตรีกล่าวรายงาน พร้อมนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรธี นราภิรมย์รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าวด้วย กองการศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้จัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้คณะกรรมการได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน ตลอดจนรับทราบถึงนโยบายการพัฒนาการศึกษาของคณะผู้บริหารเทศบาล โดยในการอบรมครั้งนี้แบ่งระยะเวลาการอบรมออกเป็นในวันที่ 26 พฤษภาคม 2559 จัดการอบรมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกิจกรรมประกอบด้วยนายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามบรรยายพิเศษ หัวข้อนโยบายด้านการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายวัลลภ วรรณประเถารองนายกเทศมนตรีบรรยายสรุปในหัวข้อการมอบนโยบายด้านการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลประจำปีการศึกษา 2559 หน่วยศึกษานิเทศกองการศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคามบรรยายเรื่องบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็นการประชุมทิศทางจุดเน้นของสถานศึกษาโรงเรียนทั้ง 7 โรงและนำเสนองานกลุ่มของโรงเรียนทั้ง 7 โรงและในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 พฤษภาคม 2559 ได้นำคณะศึกษาดูงานที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคายเพื่อดูงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 5 ศรีหรักษ์วิทยา โรงเรียนเทศบาล 10 อนุบาลหานุดี จังหวัดอุดรธานี และศึกษาดูงานการจัดการศึกษาณจังหวัดหนองคาย ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกจังหวัดหนองบัวลำพูในโอกาสศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีและการบริหารจัดการปัญหาขยะภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมในเวลา 10 นาฬิกานายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกที่เดินทางศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีและการบริหารจัดการปัญหาขยะของเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยมีนายวัลลภ วรรณประเถารองนายกเทศมนตรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรธี นาราภิรมย์รองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการบริหารงานร่วมให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรธีนาราภิรมย์รองนายกเทศมนตรี ได้บรรยายถึงแนวทางในการจัดการและการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ให้แก่คณะศึกษาดูงาน และตลอดจนได้นำเรียนถึงแนวทางในการจัดการปัญหาขยะของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ต่อคณะศึกษาดูงานได้รับทราบสำหรับโครงการดังกล่าวองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกได้จัดทำขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 พฤษภาคม 2559 ซึ่งเป็นโครงการจัดฝึกอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาสำหรับผู้บริหารและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ประจำปีงบประมาณ 2559 โดยในการศึกษาดูงานประกอบด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล พนักงานและลูกจ้างจำนวน 36 คน ร่วมเดินทางศึกษาดูงานครั้งนี้ กิจกรรมอสม.พิชิตขยะรีไซเคิลประจำเดือนพฤษภาคม 2559 เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมในเวลา 8:30 น.ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา เทศบาลเมืองมหาสารคามโดยสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมลดปริมาณขยะในโครงการอสม.พิชิตขยะรีไซเคิลประจำเดือนพฤษภาคม 2559 เพื่อสร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะจากต้นทาง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรธีนาราภิรมย์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาล ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมดังกล่าวด้วย ทั้งนี้จากปัญหาขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองมหาสารคามที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจจำนวนประชากรตลอดจนพฤติกรรมการอุปโภคบริโภคของคนเราเริ่มเปลี่ยนไป มีการใช้บรรจุภัณฑ์จำพวกพลาสติก โฟม แก้ว กระดาษ โลหะ อลูมิเนียมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยตามมา ส่งผลกระทบทั้งมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสิ้นเปลืองงบประมาณการจัดการปัญหาขยะเป็นจำนวนมาก หากทุกคนมีส่วนร่วมในการลดคัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยที่มากมายนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดึงทุกภาคส่วนที่อยู่ในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะทั้ง 4 ประเภท ในชุมชนผ่านกิจกรรมอย่างมีระบบได้แก่ ขยะรีไซเคิลประกอบด้วยกระดาษ พลาสติก โลหะ อโลหะ แก้วครัวเรือนในชุมชนจะคัดแยกและนำมาร่วมกิจกรรมผ่านธนาคารขยะรีไซเคิลซึ่งจะเปิดเดือนละ 1 ครั้ง ขยะอินทรีย์ในครัวเรือนประกอบด้วยเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ ครัวเรือนจะคัดแยกเพื่อนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ แก๊สชีวภาพจากเศษอาหาร หรือทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ขยะอันตรายประกอบด้วยหลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์เป็นต้น และขยะทั่วไป ซึ่งได้แก่ถุงพลาสติก ซองขนมกรุบกรอบต่างๆ จะรณรงค์ให้ชุมชนใช้ถุงผ้าจ่ายตลาด และมีการรณรงค์ร้านค้าในชุมชน ร่วมใจลดใช้ถุงพลาสติก เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปในอนาคต มอบค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานชุมชนประจำเดือนพฤษภาคม 2559 เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมในเวลา 9 นาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรทิน นราภิรมย์รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้กล่าวพบปะและเปิดกิจกรรมการนิเทศงานให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และเปิดการอบรมฟื้นฟูความรู้พร้อมมอบค่าป่วยการให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานชุมชนประจำเดือนพฤษภาคม 2559 ซึ่งถือเป็นค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานชุมชนทั้ง 30 ชุมชน โดยมีนางจันดีเจริญสิริเลขานุการนายกเทศมนตรี นายถนอมรัตนมูลตรีประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการบริหารงานร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมดังกล่าวด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับศูนย์การเรียนรู้เพื่อการเข้าถึงเข้าใจพัฒนา จัดเวทีชาวบ้านพบปะประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ที่ศูนย์ประสานการจัดการเรียนรู้ประชาคมอาเซียนโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรทิน นราภิรมย์รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม กล่าวต้อนรับนายกสิดิษฐ์อาชวคุณ ประธานศูนย์การเรียนรู้เพื่อการเข้าถึงเข้าใจพัฒนา ในการจัดเวทีชาวบ้านพบปะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม และการส่งเสริมน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีนางจันดีเจริญสิริเลขานุการนายกเทศมนตรี นายถนอมรัตนมูลตรีประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล และคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับศูนย์การเรียนรู้เพื่อการเข้าถึงเข้าใจพัฒนา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเป็นเวทีในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเมือง และรับฟังความคิดเห็น รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนเป็นการเผยแพร่หลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ให้ไว้เป็นปรัชญาชี้แนวทางในการดำรงชีวิตและปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ รวมถึงระดับรัฐบาลในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง เป็นแนวทางการแก้ไขเพื่อให้พัฒนาขั้นพื้นฐาน ความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ มีเหตุ มีผล การสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง ในการดำรงชีวิตอย่างมีสติปัญญา ซึ่งจะนำสู่ความสุขในชีวิตที่แท้จริง